ให้ถามให้ถามให้ถามเออเอาถามได้เออตอนนี้ให้ถาม ใครอยากรู้โรคอะไรถาม อาทีละคนให้ถาม ครับ
ให้ยายก่อน
อ่ะ
เอายายยายก่อน
อ่าเพื่อนกันน่ะเขาเพิ่งเจอกันเมื่อวานนี้เขาเข่าบวม ปวดเข่ามาก
ถ้าเพื่อนกันก็อายุเท่ากัน ใช่ป่ะ
ตอบตอบง่ายเกิน
ใช่ป่ะ
ผู้หญิงอายุน้อยกว่าหกปีเขาอายุหกสิบหกสองอ่ะ
หกสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ๋อแม่หกสิบแปดเลย นี่ผมไล่อายุแม่ไปเลยนะ เขามีเบาหวานความดันไหมต้องถามลูกค้าทุกครั้ง
ยังไม่ได้ซักรายละเอียดเพราะกำลังขายของอยู่เมื่อวานนี้คุยแป๊บเดียว
อ๋อต้องซักอะไรละเอียดถ้าไม่มีเบาหวานความดันบำรุงกระปวดเมื่อยแน่นอน อ่าบำรุงกระปวดเมื่อยนะครับ บำรุงกระปวดเมื่อย อ่ะเดี๋ยวนู่นนู่นเขามีนู่นให้
ครับต่อต่อกันเลยของของคุณยายนะครับ
อ่านั่นนะครับนั่นนั่นเขามีให้อ่าครับ
ครับผมผมขออนุญาต ฮัลโหลผมผมขออนุญาตต่อจากคุณยายเลยนะครับ
ครับ
อ่า คำถามเดียวกันแต่ผมจะสักถามว่ามีคุณยายท่านหนึ่ง อ่าท่าน ผ่าตัดหลังมานะครับแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ท่าน ปวดขา ขาซ้าย เป็นรู้สึกจะชาแล้วแต่ไม่ใช่กาแฟนะครับชาอย่างเดียว
ครับ
ครับ ขาก็จะชา ขอโทษนะครับ ผมง่วง ช่วยนะครับช่วยทำมาหากิน ครับก็ขาก็จะเริ่มเริ่มชาแต่ขาขวานี่ปกติ
ครับ
ผมก็ถามว่าคุณยายอ่าเป็นเบาหวานไหม บอกเป็นแล้วตอนนี้คุณยายทานยาอะไรบ้างครับเท่านั้นแหละครับ ยายกมาให้ผมประมาณสองถุงใหญ่ๆยาแผนโบราณเอ้ยยาแผนปัจจุบัน
ฟันโอเค
ผมก็เลยถามว่า แล้วนอกจากยาแผนปัจจุบันแล้วยาอื่นมีไหมครับมีอย่างครับยาอะไรนะ ยงอะไรนะ
อ๋อ
เหิงอะไรแหละ
ครับ
แกบอกกินยากชิบหาย แกกินแค่สองครั้งแกซื้อมาแล้วผมก็เลยบอกว่า อ่าถ้างั้นคือผมไม่แน่ใจผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งเป็นสมาชิกมาเสงได้แค่ห้าวัน
โอเค ครับ
ผมก็เลยว่าคุณยายเอางี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า กลับไปคุยกับเพื่อนผมก่อนคุยกับผู้รู้จริงๆก่อนว่า
อ่า ถูกต้อง
อ่า ยายเนี่ยน่าจะกินยายังไงแล้ว อ่าเนื่องจากยายเนี่ยเอสาเหตุที่ยายเป็นเนี่ยอาจจะเกิดมาจากการผ่าตัดทำให้เลือดลงไปเลี้ยงขาไม่ไม่สะดวกเส้นเลือดตีบหรือว่าเกิดอาการเส้นเลือดหนืดจากเบาหวานผมก็เดาๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่าผมยังไม่ไม่อยากให้คุณยายทานคุณยายทานยาตอนนี้แต่ยาที่คุณยายว่ากินยากเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้ากินแล้วดีขึ้นก็กินแต่ถ้าไม่ดีทิ้งไปเลยเดี๋ยวผมจะเอายาดีมาให้คุณยาย คือยาหมอเสงครับ
ครับ และอยากทราบว่าจะกินยาอะไรดี
อยากทราบว่า เราจะจัดอะไรดีครับ
คุณไปรักษาหมดหมดคุณว่าที่เขาชา กับเบาหวานอีไหนมันสำอีอีอีไหนมันมันหนักกว่ากัน การรักษาลูกค้าคือรักษาโรคที่หนักก่อน
อ่าตอนนี้เขาเบาหวานไม่ไม่ไม่มากนะฮะแต่ว่าปวดขาปวดปวดมาก
เอาแล้วเป็นหอบอ่ะ ยาเป็นหอบแล้วยาอะไรคุณถามป่ะไอยาเป็นถุงใหญ่ๆอ่ะยาแผนปัจจุบันนะ
อ่า อ่ายาคลายเส้นบ้างแล้วก็เบาหวานด้วยเบาหวานด้วยครับ
อ่า อ่าตอนนี้คุณต้องถามว่าเขากินยากี่เม็ดไงถ้าเยอะคุณก็ไปรักษาเบาหวาน
ครับ ตอนนี้เขาไม่กินยานั่นแหละเพราะว่าเขากินแล้วเขาหลับแหลกลานเลยเขาบอกยายาแผนปัจจุบันอ่ะ โอ้เยอะมากเลยนะ เยอะ
อ่า
เขาเขาเลยสรุปแล้วตอนเนี้ย แกก็ทั้งแผนปัจจุบันทั้งไอ้ ยานั่นนะเขาก็ไม่กินแล้ว แต่แกปวดจนน้ำตาร่วงอ่ะผมสงสารแกมาก
อ้าวงั้นคุณก็เอาบำรุงปวดเมื่อยไปเขาจะรักษาตรงปวดเขา
ครับแล้วแล้วขมิ้นชันต้องให้ทานไหมแบบนี้
อ่า ก็ก็ได้ก็ได้ก็ดีถ้าเขามีตังค์
ได้นะ มีมีตังค์เยอะ
อ่ามีตังค์งั้นก็บำรุงขมิ้นชันแล้วก็ปวดเมื่อยสามตัว
ครับ
อ่า
อย่างอย่างขมิ้นชันนี่จัดเป็นเม็ดหรือเป็นน้ำดีครับในกรณีนี้
อายุ อายุ
อ๋ออายุประมาณหกสิบต้นๆครับ
หกสิบต้นขั้นแรกคนอายุหกสิบกว่าคุณต้องวางขมิ้นน้ำก่อนสักชุดหนึ่งแล้วคุณต่อไปขมิ้นเม็ดเพราะระบบการย่อยของคนแก่เนี่ยกระเพาะจะบดไม่ค่อยดี คุณวางขมิ้นชันน้ำชุดหนึ่งแล้วต่อไปถึงกินเม็ดถ้าคุณให้กินเม็ดเลยเขาจะเห็นผลช้าเพราะระบบย่อยของคนแก่จะไม่ค่อยดี อ่าขมิ้นน้ำไปก่อนเลยชุดหนึ่งพอชุดมาแล้วต่อไปคุณค่อยเอาอย่างเม็ดแต่ถ้าคนแก่คนนั้นแข็งแรงคุณก็ วางอย่างเม็ดเลยอ่าถ้าไม่แข็งแรงคุณเอาบำรุงและขมิ้นชันน้ำ
ครับผม
แล้วก็ปวดเมื่อย
ครับ
คนแก่คุณจำไว้เลยคุณต้อง คนแก่อายุเยอะเนี่ยคุณวางขมิ้นชันน้ำก่อนหายเหมือนกันเพื่อปรับกระเพาะให้เขาแข็งแรงและขมิ้นชันจะบดระบบย่อยจะดีขึ้นเพราะว่าบางคนระบบย่อยไม่ดีคุณไปให้เม็ดเนี่ยมันก็เห็นผลช้าช้ามากๆเลยไม่เห็นผลถ้าคุณวางอย่างน้ำแล้วคุณจะเห็นผลไวอ่าครับ
อยากทราบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วก็เป็นมดลูกควรทานยาตัวไหนก่อน
ขอบคุณมากนะครับ
ไทรอยด์ก่อนครับมดลูกทิ้งไว้ก่อน บำรุงขมิ้นชันหอมน้ำเอาไทรอยด์หายแล้วค่อยมารักษาเพราะว่ามันหายขาดแต่บอกเขาว่าต้องไปตรวจเลือดให้หายขาดแล้วค่อยมากินชักมดลูก ให้กิน บำรุงขมิ้นชัน แล้วก็มีปวดเมื่อยปวดเมื่อยมันจะลักษณะคล้ายชักมดลูก เพราะมีฤทธิ์ช่วยกึ่งมดลูก ดึงขึ้นเฉยๆเนี่ยมันมีฤทธิ์กึ่งตรงนั้น มันจะช่วยได้ ก็ระดับหนึ่งระดับหนึ่งเลยนะ ระดับหนึ่งเลยปวดเมื่อยจะจะดึงช่วยได้ระดับหนึ่งปวดเมื่อยมันช่วยในมดลูกแต่ยังไม่ได้รักษามันนะแต่ช่วยได้ให้เขารู้สึกสบายตัวนะครับให้สบายตัว ครับเอาปวดเมื่อยเข้าไปเสริมแต่หลักๆคือบำรุงกับขมิ้นชันอ้าวโอเคครับ
อาจารย์คะอยากถามว่าที่อ่าหนูจัดลูกสาวอ่ะเขาเป็นแบบว่าหนูจัดยาให้เขากินว่านบำรุงขมิ้นชัน พอเขากินได้สักพักหนึ่งเขาบอกว่าเขาปวดหน่วงท้องน้อยแล้วปวดหลังแล้วก็ปวดก้น อยากทราบว่าเขาเป็นเกี่ยวกับมดลูกต่ำหรือว่า เส้นเลือดเออเลือดจาง
ไม่ใช่เขาอายุเท่าไหร่
สิบแปดสิบเก้าปีค่ะ
คุณให้กินกี่ตัวสามตัวเลย
จ้ะ
บำรุง
ขมิ้น
ขมิ้น
จ้ะ
และอะไร
ว่าน
โอ้ทำไมให้เยอะจังอ่ะ
เขาอยากสวย
อ๋ออยากสวย
ใจร้อนใจร้อน
อ๋ออยากสวยแล้วกินตัวนี้มาปวดสะบั้นแหลกเลยตอนนี้ถามว่าก่อนประจำเดือนมาเขาปวดท้องประจำไหม
จ้ะ ปวดค่ะ
อ่าถูกต้องยังไงเขาปวดอย่างนี้อย่างน้อยสามรอบประจำเดือนถึงหาย สามรอบประจำเดือนอ่ะ
สามรอบประจำเดือน
อ่าสามรอบประจำเดือนเขาถึงหาย
แต่ต้องให้เขากินยาต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่ใช่ครับสามรอบประจำเดือนห้ามหยุดถ้าสวยแน่ด้วยแล้วก็หายด้วย สามรอบประจำเดือน สามรอบประจำเดือนยังไม่มีแฟนไม่มีบุตรนะ
มีแฟนแต่ยังไม่มีลูกค่ะ
มีแฟนแต่ยังไม่มีลูกแล้วอยาก
มีสามีแต่ยังไม่มีลูก
ไม่ใช่แล้วก็ อ่าไม่ใช่แล้วก็อยากสวยอีกต่างหาก
ใช่
อ่า ว่าความจริงโหมดตัวเนี้ย คุณก็ให้เขากินว่านเปลี่ยนเปลี่ยนบำรุงไปนั่นน่ะ เป็นปวดเมื่อยได้ปะล่ะ
ปวดเมื่อย
เปลี่ยนบำรุงเป็นปวดเมื่อยเขาไม่มีภาวะของโรคโลหิตจางอะไรนะ
อ๋อ ไม่มี
จะว่าเป็นว่านหนึ่งโรคตับไต โลหิตจางห้ามคุณต้องกลับไปรักษาไวรัสตับอักเสบบีโลหิตจาง คุณต้องไปรักษาเหตุของโรคห้ามรักษามดลูก
มันเกี่ยวอาจารย์คะมันเกี่ยวกับอ่า
เพราะ
ความเครียดหรือเปล่าที่ว่าเขาไม่เป็นเมนตามปกติที่ว่าสมควรเด็กที่จะเป็นเมนแต่เขาไม่เป็นนะ
อ่าครับ ครับ
ประมาณเดือนกว่าๆแล้วต่อมา เขาก็เป็นแต่เป็นประมาณ กระปิดกระปอยไม่มาก
ไม่ใช่เขาภาวะเขาไม่ได้ฉีดยาคุมไม่ได้กินยาคุม
ไม่ชินไม่ชิน
อ่างั้นใช่เขาจะมีบุตรยากกว่าคนอื่นเขาก่อนประจำเดือนมาปวดให้เขาเปลี่ยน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 บำรุงเป็นปวดเมื่อยนะแล้วเขาจะหายเขาจะดีขึ้นแล้วจะไวขึ้นและอาจจะติดบุตรด้วยครับเป็นจากบำรุงนะบำรุงเป็นปวดเมื่อย ว่านแล้วก็ขมิ้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับเปลี่ยนเปลี่ยนตอนนี้ถ้าคนเป็นโหมดไวรัสตับอักเสบบีคุณต้องซักเวลาเป็นมดลูกเนี่ยถ้าเขาเป็นไวรัสอักเสบบี เป็นเกี่ยวกับโรคเลือดโรคบวมคุณอย่าวางว่านเด็ดขาด อย่าวางว่านเด็ดขาด นะครับต้องกลับไปรักษาหมดนี่คือบำรุงขมิ้นชันไปรักษาหมดหมดเกี่ยวกับเลือดน้อยพวกนี้ให้ได้ก่อนแล้วคุณค่อยเอากลับมาตัวสวยอย่าไปวางตัวสวยถ้าวางตัวสวยแล้วคุณจะอันตราย นะครับอ่าเพราะมันทำให้เลือดข้นมันจะหายากมันไม่ได้อันตรายแต่มันจะหายากมันจะทำให้เขามึนหัวเวียนหัวบ่อยอ่าใจสั่น เพราะเลือดมันข้นขึ้นนะครับคุณต้องถามเลยว่าอ่ะครับ
ค่ะมีพี่คนหนึ่งแต่งงานไม่มีบุตรนะคะอายุห้าสิบสามแล้วเขาก็มีฝ้าอายุห้าสิบสามค่ะอาจารย์หมดประจำเดือนไปประมาณสองปีละแล้วหน้าเขามีฝ้าหน่อยก็เลยจับตัวว่านหน้าขาวกับขมิ้นชันให้เขากินไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งฝ้าตามหน้าเนี่ยขับขึ้นมาหน้าดำเป็นเปาบุญจิ้นเลยค่ะอาจารย์
ฮะ อ่า ไม่ใช่เขาอยากมีบุตรป่ะ
ไม่อยากมีแล้วค่ะแต่ตั้งแต่
อ่าแล้วเพิ่งหมดไปประจำเดือน
หมดไปสองปีแล้วค่ะ
แล้วกลับไปกินว่านกับขมิ้นเอ้ย
อ่าขมิ้นกับว่านหน้าขาว ว่านหน้าขาว
โอ้โห
สองอย่าง
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าหมดแล้วถ้าหมดแล้วเนี่ยคุณต้องเปลี่ยน กินว่าน อ่าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนไปกินว่านเพราะว่าหน้าขาวได้ครึ่งตัวหน้าขาวกับ นี่ฮะ สองตัวเนี้ยมันจะเหมือนกัน คุณจำไว้เลยสองตัวเนี้ยฤทธิ์เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะแรงกว่าหน้าขาวสองตัวเนี้ยตัวนี้จะช้ากว่านิดนึงแต่สองตัวนี้ฤทธิ์เหมือนกัน เพราะว่า ได้ครึ่งตัว ได้หน้ากับหน้าอกอ่าสองตัวนี้จะเหมือนกันถ้าคุณไปอยากกินหน้าขาววางกวาเครือแต่กาวเครือจะลำบากนิดตรงที่ว่าถ้ากระปิบกระปอยหรืออะไรเนี่ยห้ามวาง มันจะดันออกทุกอย่างกาวเครือนี่ดันออกทุกประตูทุกรู อ่ามันจะดันออกทุกประตูทุกรูมันเหมาะสำหรับวัยรุ่นที่ปกติหรือคนที่อยาก จะรับปริญญาอะไรเงี้ยประมาณหกเจ็ดวันนี้จะเห็นแต่ถ้าอายุเยอะเนี่ยไม่สมควรวาง อ่าแล้วถ้าอายุเยอะเนี่ยต้องกินว่านก่อนถึงจะมากินตัวนี้แต่ถ้าไม่กินว่านก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เรามีปัญหาทั้งหน้าดำที่หน้าดำเนี่ยเพราะว่าเขาเพิ่งหมดประจำเดือนไป ฮอร์โมนเริ่มขาดเริ่มเป็นวัยทองคุณต้อง วางว่านชักมดลูกเลือกเอาระหว่างสูตรสองกับ อะไร อ่าสตรีเบอร์สองเออสตรีเบอร์สองตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ตัดมดลูกไปแล้วกับคนที่หมดประจำเดือน แค่นั้นแหละ แต่ถ้ามีประจำเดือน ภาวะเหมือนกันวัยทองสะบัดร้อนสะบัดหนาวเป็นไข้อะไรเหมือนกันถ้ามีประจำเดือนกินตัวนี้ แต่คนมีประจำเดือนหมดประจำเดือนกินได้ทั้งคู่กินตัวนี้ได้ทั้งหมดแต่ถ้าหมดไปแล้วมันมีสิทธิ์เลือกแค่นี้กับตัวนั้น
กินตัวเดียวเหรอคะ
ไม่ใช่ก็แต่เดี๋ยวต้องดูภาวะเขาว่าเขาเป็นอะไรถ้าเขาเป็นหมดใหม่ๆให้เขาคู่กับปวดเมื่อย ให้เขาเลือกเอาคู่กับปวดเมื่อย เพราะว่าต้องไปปรับฮอร์โมนเขาเพราะกินมาหน้าดำมาถูกต้องมันขับออกมาหมดอ่าแต่ไม่อันตรายมันถูกแต่ไม่ได้แค่ครึ่งตัว อ่าเอาเปลี่ยนว่าน เปลี่ยนเป็นเป็นว่านเป็นว่านสองตัวแล้วก็ปวดเมื่อยขมิ้นชันไม่ต้องเพราะถ้าใครอ่านสรรพคุณเนี่ยใครก็ต้องกินหน้าขาว ยาหมอสิงห์ทำไมต้องเป็นไขตรงต้องอธิบายคุณต้องเข้าใจก่อนนะ คือคุณต้องอธิบายถ้าคุณอธิบายไม่ได้มันจะยากมันจะยากเพราะว่าตัวนี้มันจะไปตุ๊บๆตรงนั้นน่ะ สำหรับผู้หญิงอ่าไม่ฮอร์โมนป้องกันกระดูกพรุนนะครับเหมาะสำหรับคนที่ตัดมดลูกไปแล้วถ้าตัดมดลูกไปแล้วกินตัวนี้จะมีผู้ภาษาชาวบ้านมีแฟนหมดทุกคนเลยนะจะมีน้ำหล่อลื่นเหมือนคนมีมดลูกทุกอย่างนะครับหรือคนที่หมดประจำเดือนไปแล้วจะมีมาเหมือนเหมือนคนมีมดลูกจากอายุห้าสิบสามเนี่ยจะเหลือสี่สิบสาม แต่มันจะเห็นฤทธิ์ประมาณขวดที่สองชัดเจน อ่าชัดเจนแต่ขวดแรกรู้สึกว่าดีแต่ตรงนี้มันจะไวกว่าตอนนี้ แล้วแต่แล้วแต่ถ้ามันถ้าเขาก็ดูภาวะกระดูกซึ่งหมดใหม่ๆได้ทั้งสองตัวเพิ่งหมดใหม่ๆหมดใหม่ได้ทั้งสองตัวทั้งสูตรสองและตัวนี้แต่ต้องคู่กับปวดเมื่อยนะครับต้องคู่กับปวดเมื่อยคู่บรรเทาปวดเมื่อยเพราะว่าภาวะ ตรงนี้จะเข้ากระดูกพรุนแล้วก็ข้อเข่าจะเสื่อมเพราะตัวปวดเมื่อยเสริมน้ำข้อเข่าทำให้เลือดสาดและเสริมน้ำข้อเข่าเสื่อมป้องกันกระดูกพรุนด้วยแล้วตัวปวดเมื่อยคู่กันเนี่ยจะไวขึ้นจะไวขึ้นนะครับแล้วก็ไม่หงุดหงิดแล้วพอแฟนถูกตัวก็จะไม่มีปัญหาอะไร พอช่วงห้า ห้าเอ็ดห้าสองเขาเพิ่งหมดสองปีผู้หญิงถ้าอายุ ห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสอง ห้าสามห้าสี่ห้าหมดประจำเดือนเนี่ยจะเป็นคนที่แก่ยากตายช้า ผมพยายามหาแฟนที่หมดประจำเดือนไวๆ เออมันมีเรื่องเล่า เออมีเรื่องเล่า อ่ามีเรื่องเล่าเมื่อมีผัวเมียคู่กันรักกันมาก ตอนนี้ไม่รู้ผัวเป็นไรเกิดเสียชีวิต ตอนนี้ก็ช่วงกำลังวนรอบเมรุจะขึ้นไปเผา มันกำลังเดินขึ้นเมรุมันก็ชันใช่ไหม มันก็จะชนไอ้เสากำแพงชน ไอ้เมียก็บอก อะไร ชนมันก็ลงศพก็ล่วงมาผัวก็ฟื้น อ่าปกติเลยตอนนี้อยู่มาอีกสิบปี ตอนนี้เมียตายบ้าง ก็วนอีกจะขึ้นผัวตะโกนบอกเฮ้ยอย่าได้ชนกำแพงหลบหลบขึ้นมาชนกำแพงหลบหลบ มันหมายความว่าอะไร ผมก็ไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไร
แกแกง่ายตายยากใช่ไหมอาจารย์
อ่าแก้ง่ายเลย เพราะว่าผัวกลัวมันแก้ง่ายตายยากพอพอพอวนมันจะชนกำแพงแม่ผัวตะโกนดังเลยอย่าอย่าที่ชนกำแพงหลบหลบหลบ กลัวเมียจะฟื้นอ่ารักมาก อ่ารักมากรักมากเลยคนอย่างเงี้ยพอมีผัวที่เคยฟื้นมาได้เนี่ยเดี๋ยวเกิดเมียฟื้นมาลำบาก เออ อ่านั่นแหละเรื่องเล่ามันตลกอยู่เรื่อยเรื่องเล่า แต่เนี้ยเคยกินนี้อ่ะใครถามอะไรต่อ ได้ได้ได้อ่ะครับ
คน มีพระอยู่องค์หนึ่งแถวบ้านหนูไปทำบุญแล้วทีเนี้ยเขาเป็นแบบว่าต้องไปฟอกเลือดตลอดอะฟอกฟอกฟอกไต
ฟอกไตอ่ะ
ค่ะต้องไปฟอกไตตลอดแล้วทีนี้เขาเป็นเบาหวานด้วยเป็นเยอะอะค่ะแล้วแบบเป็นต้องต้องผ่าขาต้องตัดขาไปแล้วอะ
ครับ
แล้วหนูจะให้เขากินอะไรก่อนนะคะแล้วเขาเป็นความดันด้วยแล้วแผลเขาก็เต็มตัวเลย เป็นพระค่ะ
ไม่ละเว้นเลย อ่ายาวมอเสงนี่ละ แรงจริงๆยันพระตอนนี้ก็บอกให้กินกระชายดำหาย
มันเกี่ยวกันไหมคะ
ฮะ
มันเกี่ยวกันไหมคะกินกระชายดำ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวแข็งแรงก็เสร็จนะหาย เออ
ไม่แล้วหนูก็สงสารเขาก็เห็นเขาเป็นแผลเต็มตัวเลย
โอเคถูกต้องคุณต้องรักษาบอกเขาไม่หายนะ แต่เขาจะไม่เหนื่อยไม่เพลียจะสบายตัวเพราะว่าการที่ไตวายไปแล้วเนี่ยฟอกเนี่ย แต่หนึ่งเขาจะไม่เหนื่อยไม่เพลียเขาจะแข็งแรงจะอยู่ตามอายุที่อาไขเขาอยู่ กินของเราจะทำให้แข็งแรงคือบำรุง ตัวเดียว
มีคำถามที่เมย์ถามเลย
บำรุงตัวเดียวเหรอคะ
ครับตัวอื่นทานไม่ได้
ของเกินเยอะเลย
แต่เมื่อดีขึ้นสักพักเมื่อเขาฟอกแล้วเขาแข็งแรงเขามีอาจจะเสริมปวดเมื่อยหรือหอมน้ำได้ตอนหลังหรือขมิ้นชันได้ตอนหลังแต่ช่วงสองขวดสามขวดบำรุงตัวเดียวตัวอื่นห้ามเด็ดขาดให้เขาฟื้นขึ้นมาก่อน ขวดใหญ่ก็ได้ขวดใหญ่กล่องเหลืองอะกล่องเหลืองกล่องเหลืองจะได้ครบธาตุทั้งสี่แต่ถ้ากล่องแดงนั้นสำหรับโรคหนักๆแต่จะเน้นสมองอัลไซเมอร์ เออมีเรื่องเล่าอีกแล้ว วันนั้นลูกทีมผมอยู่เชียงใหม่คนหนึ่งแม่ก็อายุแปดสิบ เขาก็เอา คือแกหลงลืมหมดแล้ว แต่นี้ลูกทีมดันเอากล่องแดงไปให้กิน แล้วฟื้น ฟื้นกลับมาแม่ฟื้นมาก็เรียกลูกประชุมเอาที่คืนหมดเลย ผมก็โดนด่ามึงเอายาส้นตีนอะไรให้แม่กูกินกูหมดสมบัติเลย แม่มันก็มีอย่างเงี้ยแล้วเริ่มก็อดสมบัติทุกวันเนี่ยแล้วก็โดนเพื่อนด่าก็เสียเพื่อนไปวันหลังมันก็ไม่ซื้อให้แม่มันกินอีกเลย มันรักแม่มันน่าดู เพราะมันโดนเรียกคืนฟื้นขึ้นมาไงดีขึ้นคือการเป็นอัลไซเมอร์โรคสมองหนักๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คือมันจะฟื้นคือกล่องแดงแต่ถ้าไม่หนักก็อย่าไปวางเขากล่องแดง นะครับเพราะว่ากล่องเหลืองมันจะได้ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟและเพิ่มพลังทั้งหมดแต่กล่องแดงจะเน้นหนักหนัก หนักหนักเฉพาะจุดเฉพาะ เพราะอย่างแต่ถ้าคนแข็งแรงกินกล่องแดงจะไม่เห็นผล กล่องเหลืองก็จะไม่เห็นผลนะครับคนแข็งแรงสังเกตที่หมอจะให้กินสดชื่นนะปวดเมื่อยกระชายดำนะ เขากินไปสองตัวเขาด่าคุณแน่ เพราะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับถ้ากินกระชายดำยังรู้สึกตรงนั้น อ่าหมอสังเกตดูสังเกตดูให้ดีสังเกตดูสังเกตดูให้ดีปวดเมื่อยยังรู้สึกเฮ้ยเส้นเอ็นหลังหายอ่ายังดีแต่ถ้าคนแข็งแรงอย่าไปวางสองตัวนี้คุณไม่ได้ผลคุณจะได้คำตอบแต่คุณต้องชมคนที่เป็นแหมดีเนี่ยคุณโอ้โหแข็งแรงนะมึงกินแล้วมันอ่าแต่คุณต้องใช้ตรงนี้แต่ไม่ใช่ไปจ้องจับผิดอะไรว่ายากูกินทุกคนต้องเห็นผลหมดมึงทำไมไม่เห็นผลวะไปบังคับเขามีโรคอย่าเด็ดขาดคุณน่าจะมีโรคกลับมา นะครับอ่ะถามมาครับ
อันนี้ครับขออนุญาตครับ
ครับ
อันนี้ ลูกทีมผมขออนุญาตนะครับลูกทีมผมเนี่ยเพิ่งสมัครได้สองวัน
ครับ ครับ
ผมก็ปลุกเร้าเขา
อ่า
อยากให้เขาไปหาสมาชิกอยากหาคนกิน
ครับ
เขาก็ไปกันสองคนแต่งตัวอย่างสวยเลยครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปปื๊ด
ครับ
ไปหาญาติซึ่งแก่แล้ว พอไปถึงปุ๊บก็แกก็มีตังค์ ก็เล็งก็เลยต้องต้องได้แน่
อ่ะ
ก็อยากให้กินยา ลูกทีมผมถามว่า ยาย ฉันไม่ชวนยายเอ้ยฉันไม่ชวนยายเป็นสมาชิกหมอเสงงี้งี้ยายเนี่ยปวดเมื่อยอะไรเงี้ยบ้างไหมอยากให้ยายแข็งแรง ยายตอบว่าไงรู้ไหมครับ กูแก่ตายห่าแล้วกูกินทำไม อาจารย์จะตอบว่าไงครับคำถามนี้ ผมตอบไม่ได้ครับผมเงียบ
ง่ายเดียวก็ให้เขาตายไปไปแต่วางยา ไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยเขาพี่น้องกันเขาต้องเกิดจากอะไรเพราะว่าคนเพิ่งสองวันเนี่ยนะ เมื่อเช้าก็เรียกอาจารย์วิจิตรแล้ว คุณต้องมีคนที่แข็งไปเป็นเพื่อน ถ้าไม่แข็งเป็นเพื่อนเราเสร็จหมดทุกคนแหละ
อืม
ผมใหม่ๆก็ยังเสร็จเลย แต่เขาโดนด่าบ่อยอะดีโดนญาติด่าไม่ค่อยเคืองแต่โดนคนอื่นพอไปหวังเขาก็คิดว่าเขาก็มีตังค์ไอ้นี่อาจจะไม่มี ตังค์แล้วเขาหวังต่างคนต่างหวังไอ้นี่หวังจะได้ตังค์ไอ้นั่นก็หวังว่าไอ้นี่จะเอาตังค์กู
อ๋อ
อ่ามาสองอย่างแต่ถ้ามีคนแม่ทีมไปเนี่ยมันจะได้ ต้องญาติพี่น้องเนี่ยต้องใช้คนอื่นพูดตัวเองพูดไม่ได้หรอก ไม่มีทาง ผมยังสามปีสี่ปีเลยมีญาติมา เออ เพราะเราก็ไม่เราชวนไปเดี๋ยวมันจะไม่เห็นผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่เป็นไรเอาแม่ทีมไปเอาแม่ทีมไปเออแสดงไฟเยอะเนี่ยสองคนเนี่ย เออไฟเยอะเดี๋ยวจะหมดเดี๋ยวจะมอดไปก่อนเอาคนอื่นไปนะบอกเขาให้เอาคนอื่นไปครับโอเค
อาจารย์ครับ มีน้องในทีมงานถามมาว่าถ้าจะกินว่านหน้าขาวได้ไหมครับ
ครับ อายุ
ผู้ชายด้วยครับ
ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์กินได้แต่หมดกระปุกต้องเลิก ถ้ามากกว่านั้นจะเป็นเงี้ย แต่ให้เขากินตัวนี้ดีกว่ากาวเครือแค่ชุดเดียวหน้าขาวมันจะนานไปห้าสิบวัน ถ้าผู้ชายกินตัวเนี้ยแค่ตัวเนี้ยเห็นผลเลยแต่ต้องเลิกนะ
จริงอ่ะ
จริงครับกินแค่ตัวเนี้ย แต่แต่สิบขวดเราต้องเลิกนะ แล้วหยุด
โอ้
ไม่รู้จะเป็นอย่างเงี้ย จะเปลี่ยนอะไรตรงนี้ได้
เอาเลย
อ่ะกินแต่รับประกันได้หน้าตาเปลี่ยนแปลงขาวปิ๊ง
แบบแบบนี้ใครอยากเป็นตุ๊ดก็กินยานี่ก็เป็นเลย